นะครับเรากำลังเดินเข้ามาในมูลนิธิบ้านอารีนะครับก็เข้ามาถึงเนี่ยตกใจนิดนึงลองเห็นดูจะมีกำหนดการสวดอภิธรรม นะฮะดูในที่เรากำลังจะไปเนี่ยคือ Death Cafe นะครับเราเข้ามาถึงบริเวณคาเฟ่แล้วถ้ามองจากมุมเนี่ยจากทางเข้าเดินออกไปเนี่ยจะเห็นว่า ร้านเนี่ยมันถูกออกแบบว่ามันเป็นทางเดินผ่านที่จะเข้าไปส่วนด้านในของตัวมูลนิธินะครับมันจะเป็นลักษณะนิดนึงที่คล้ายๆว่าเมืองอกแตกเพราะฉะนั้นพอคนเดินผ่านไปเนี่ยมันคือเดินผ่านไปเลย นะฮะอันนี้เป็นลักษณะที่น่าจะ หาทางปิดกั้นอะไรจากสายตาทำให้มันเห็นเด่นชัด ว่าเป็นร้าน นะครับมันจะทำให้ดีกว่านี้อาจจะปรับตรงกลางตรงกลางเนี่ยหามีอะไรที่มันห้อยลงมา ถ้ามันมีมิติของการมองเห็นอีกมิติหนึ่งจากด้านล่างลงมาตรงเนี้ย นะฮะก็จะทำให้ รู้สึกอบอุ่นร้านน่าเข้ามากกว่านี้ถ้าเรามาดูกันที่ตัวเคาน์เตอร์มองตรงเข้าไปเคาน์เตอร์เนี่ยมองตรงไปจะเห็นว่าประตูหลังร้านเปิดอยู่ทะลุเนาะก็เป็นลักษณะที่ที่น่าจะต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้นิดนึงว่าร้านที่ดีเนี่ย หลังร้านเนี่ยต้องปิดเพื่อไม่ให้มองทะลุจากด้านหน้าเข้าไปทะลุไปถึงหลังร้านเนาะทางทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับเข้ามาเท่าไหร่ออกหมด ส่วนกำแพงฝั่งนี้ อันนี้เนาะเนี่ยฝั่งฝั่งเนี้ย ยังโล่งไปยังโล่งไปถ้าหาอะไรมาทำให้ เข้าใจ คอนเซปต์ของร้านได้มากขึ้นเนี่ยก็ก็จะดี นะโอเคครับวันนี้เราก็ เต็มอิ่มกันเต็มที่นะครับสำหรับ Death Cafe แห่งนี้มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับที่กล่าวได้อาจจะไม่หมดนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องมาลองด้วยตัวเองนะครับอยากรู้ว่าก่อนตายเป็นยังไง ระหว่างตายเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนอนในโรงดู